สวัสดีครับ ผม TinoThamTech นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราเข้าเว็บหรือว่าใช้แอปพลิเคชันกันแทบทุกวันเลยใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยตอนนี้ก็ดูผมผ่านเว็บ YouTube เนาะหรือว่าบางคนอาจจะใช้มือถือใช้แอป YouTube ในการดูวิดีโอนี้อยู่ก็ได้นะครับ แล้วเว็บกับ Mobile Application เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง วันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้คำสั้นๆ ที่เราเรียกว่าเว็บเนี่ยมันมีที่มาจากไหนนะครับ แล้วก็มันทำงานยังไงครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่เว็บคืออะไรนะครับ เว็บเนี่ยคือคอนเทนต์ที่เราสามารถเข้าถึงได้ผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต จะเห็นว่ามันค่อนข้างกว้างเนาะแต่ว่าผมหมายถึงอะไรเวลาผมพูดถึงคอนเทนต์นะครับ ก็คือ 1 ไฟล์ 2 วิดีโอ 3 เทคหรือว่าจะเป็นไฟล์เสียงไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเหล่านี้คือคอนเทนต์ที่เราเสพมันอยู่ทุกๆวันเนาะแล้วก็รวมถึงหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะรวมอยู่ในตระกูล text นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีองค์กรที่ชื่อ IANA เนาะ Internet Assigned Numbers Authority นะครับ ซึ่งเขาเป็นหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลเรื่องของ standard ต่างๆ ที่รันอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนาะไอ้คำว่าคอนเทนต์เนี่ยเขามี define ไว้ครับว่า support อะไรบ้าง ซึ่งมันเยอะมากเลยอะเนี่ยหน้าเว็บเนี่ยทุกคนไปดูกันได้นะ แต่ว่าอย่างที่ผมจะ look up ให้ดูนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกเนาะ plain text ก็จัดเป็นหนึ่งในนั้นเนาะเห็นไหมเป็น plain หรือว่าวิดีโอ MP4 นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคอนเทนต์เนาะซึ่งคอนเทนต์มันจะไม่ได้จำแนกเป็นประเภท แต่ว่ามันจะระบุไปเลยว่าเป็นแบบไฟล์ไหนสเปคไหนนะครับ หรือแม้กระทั่งไฟล์ PDF เนี่ย เวลาเราจะส่งกันอะเราก็สามารถแจ้งได้ว่าเฮ้ยเราขอคอนเทนต์ที่เป็นไฟล์ PDF ได้ไหมนะครับ ซึ่งใดๆก็ตามเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนที่ทำตัวเว็บแล้วให้บริการเว็บอะสามารถรองรับได้ครับผมโดยที่เว็บตอนนี้เนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 3 ยุคแบบหลวมๆนะครับ ก็คือ 1 นะครับ เว็บ 1 ครับ 2 มันก็เรียงเป็นเลขเนาะเว็บ 1 เว็บ 2 เว็บ 3 นะครับ อย่างนี้เนาะ3ยุคใหญ่ๆ ซึ่งเว็บ 1 เนี่ยให้นึกถึงยุค 90 ยุคปี 2000 ต้นๆ นะครับ ที่คอนเทนต์ส่วนมากอะเราก็เรียกว่าเป็น static content นะครับ หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่เน้นให้สำหรับการให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเว็บโรงเรียน เว็บ Yahoo ที่เข้าไป search แล้วก็มีข้อมูลออกมาได้ หรือว่า Google ในยุคแรกๆเนี่ยที่เป็นการ search เว็บเพจแล้วก็เข้าไปอ่านข้อมูลด้านในนะครับ ก็คือเหล่านี้ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็น Yahoo Google หรือว่าเป็น Personal Blog ในยุคนั้นเนาะสิ่งที่เราเข้าไปทำได้เนี่ยก็คือการเข้าไปอ่านนะครับเนาะเรามองว่าเป็นการ read อย่างเดียวนะครับ ก็คือไม่ได้มีการ Interaction อะไรมากนัก แต่ว่าเน้นเป็นการให้ข้อมูลแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงไปหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้เว็บในยุคแรกเนี่ยจะค่อนข้างเน้นเป็นการอ่านซะเยอะ ส่วนเว็บ 2 เนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเป็นยุคถัดไปเนี่ยมันเป็นยุค Interactive ครับก็คือจริงๆก็เป็นยุคที่เราใช้งานเว็บอยู่ทั่วๆไปตอนนี้นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะอย่าง Instagram หรือว่าแชทแอปพลิเคชันอย่าง Line หรือว่าแม้กระทั่ง YouTube เองเนี่ยก็จัดอยู่ในตระกูล Web 2 เหมือนกันนะครับก็คือเป็นเว็บที่ค่อนข้าง Interactive มากยิ่งขึ้นเนาะไม่ใช่แค่เข้าไปแล้วอ่าน แต่ว่าเข้าไปแล้วมีวิดีโอให้ดูหรือแม้กระทั่งเราสามารถเนี่ยผมทำวิดีโออัปโหลดขึ้น YouTube ให้คนอื่นดูได้เนาะผมก็สามารถ interact กับวิดีโอผมคนอื่นมาคอมเมนต์มากดไลค์อะไรอย่างงี้ครับนอกจากการอ่านเฉยๆเนี่ยมันจะเริ่มมีการอัปเดตเริ่มมีการป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วซึ่งในทางเทคนิคเนี่ยเราเรียกมันว่าการ write นะครับหรือว่าการเขียนข้อมูลเนาะก็คือเว็บในยุคนี้จะทำได้ทั้ง read และ write นะครับคนภายนอกสามารถเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปให้ทำให้ระบบมัน interactive ขึ้นได้เนาะส่วนอันที่ 3 ครับ เป็น Web 3 ที่ยุคนี้มันก็มีมาให้เห็นค่อนข้างเยอะแล้วแหละสำหรับคนที่อยู่ในวงแบบคริปโตอะไรเงี้ยนะก็น่าจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียก Web 3 นะครับ ซึ่ง Web 3 เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างจากยุค Web 2 ก็คือความที่มัน decentralized ครับ หมายความว่าไง decentralized เนี่ยก็คือในยุค Web 2 เนี่ยเวลาเราอัปโหลดรูปไปที่ YouTube ใช่ไหมจริงๆแล้วเราก็เหมือนกับไม่ได้เป็นเจ้าของวิดีโอ ไม่ได้เป็นเจ้าของข้อมูลเหล่านั้นนะครับ เพราะว่า YouTube ก็ไปเก็บอยู่บนระบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าใน Web 3 สิ่งที่มัน promise ไว้เนี่ยก็คือมัน integrate กับบล็อกเชนมัน integrate กับระบบที่ transparent ที่ทำให้เราสามารถมี ownership ในสิ่งที่เรา input เข้าไปในแอปพลิเคชันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้ NFT จากอะไรบางอย่างเนาะหรือว่าแม้กระทั่งการซื้อขายของเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องซื้อขายของผ่านแพลตฟอร์มแบบอย่าง YouTube อีกต่อไป เราสามารถซื้อกันเองได้เลยผ่านกับบุคคลที่มี wallet เหมือนกันนะครับ ผมขอสิ่งนี้ได้ไหม คุณก็แค่โอนโทเค็นมาแล้วเดี๋ยวผมจะโอน ownership ของ NFT ตัวนี้ไปให้เนาะซึ่งสิ่งที่มันเพิ่มมาครับก็คือเป็นเรื่องของ ownership เนาะไม่ใช่แค่ read กับ write อย่างเดียว แต่ว่าเป็น read write แล้วก็ ownership ครับ ซึ่งผมจะไม่ได้ลง detail อะไรตรงนี้มากเนาะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่สามารถหาอ่านกันได้ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเว็บยุคไหนครับ fundamental มันเหมือนกันทั้งหมด เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมา go through กันว่าเว็บไซต์หรือว่าเว็บแอปพลิเคชันหรือแม้กระทั่ง Mobile application เนี่ยมันทำงานยังไงกันใน section ถัดไปนะครับ เว็บทำงานยังไงนะครับ หลักการแรกที่เราต้องมารู้จักกันก่อนนะก็คือเรื่องของ Client Server Model นะครับ Client-Server Model คืออะไรคือเวลาเรามีอุปกรณ์หรือว่าคอมพิวเตอร์สองเครื่องเนาะที่ ต้องการคุยกันนะครับ มันจะออกมาในรูปแบบนี้ค่อนข้างเสมอเลย ก็คือ 1ครับ client เรามองว่าเป็นคนเสพเนาะคนเสพคอนเทนต์นะครับเป็น consumer server เนี่ยเป็นคนให้บริการนะครับ เป็น provider ละหมายความว่าอย่างถ้าผมเปิดวิดีโอใน YouTube ใช่ไหมเราก็เรียก YouTube ว่าเป็น server เนาะแล้วฝั่งผมเปิด Browser เนี่ยเข้ามาดูเว็บก็เรียกว่าเป็นฝั่ง client นะครับซึ่ง client กับ server อ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็น Browser แล้วจะเป็น client server นะครับ มันไม่ได้มองแบบนั้น แต่ว่า client server ไม่เกี่ยวกับ perspective เนาะว่าใครเป็นคนอ่านคอนเทนต์นั้น ใครเป็นคนเสพคอนเทนต์นั้น ใครเป็นคน provide content ให้นะครับ อันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูใน section ถัดไปนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า server เนี่ยมันคืออะไรได้บ้างนะครับ server เป็นอะไรก็ได้ที่ประมวลผลได้แล้วก็ต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ก็คืออย่างแรกอาจจะเช่าคลาวด์เนาะหรือว่าบางคนอาจจะมีซื้อ server rack มาตั้งที่บ้านนะครับ หรือเขาเรียกกันว่า on premise เนาะก็คือการมีคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งแล็ปท็อป PC ของเราเองเนี่ยที่สามารถต่อออกอินเทอร์เน็ตแล้วให้คนอื่นต่อเข้ามาที่เครื่องเราได้เนี่ยเราก็สามารถเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า server ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่มันแยกคำว่า server กับ client ออกมาเนี่ยก็คืออุปกรณ์เหล่านี้ครับมันทำหน้าที่ในการแชร์คอนเทนต์ต่างๆ ให้คนภายนอกนะครับ ก็คือถ้าเรากลับมาดูรูปเนี้ยรูปแรกที่เราทำกันนะครับ ตัว server จริงๆแล้วมันก็คือจะเป็นตัวส่ง text ส่งวิดีโอส่งไฟล์ให้คนที่ต้องการเนาะแปลว่าเวลาผมเข้ามาใช้ YouTube เนี่ย YouTube คือ server ผมเข้ามาใช้ Facebook ผมก็จะติดต่อกับ server ของ Facebook นะครับ แปลว่าเวลาเราจะทำเว็บหรือทำอะไรขึ้นมา อย่างแรกที่เราต้องมีเนาะคือ server ครับ อย่างที่ 2 ที่ server มันมี server มันก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยถูกไหมครับ ซึ่งเวลาเราต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า IP address ให้มองมันเป็นเลขที่บ้านเนาะ มันจะเป็นตัวเลขหน้าตาประมาณ 32 123.1.199 อะไรพวกนี้ครับ มันจะเป็นเลขที่คั่นโดยจุด 3 จุดนะครับ เป็นเลข 4 ชุด ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเลขที่บ้านของเรา อย่างเช่นถ้าผมบอกว่า ผมจะเข้า Instagram นะครับตรงนี้เป็น Instagram server เนาะ สิ่งที่ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมอาจจะต้องเอาตัวเลขเนี้ย copy นะครับ แล้วก็ไปวางบน Browser แล้วก็พยายามจะหาคอนเทนต์จากตรงนั้นเนาะ ซึ่งเว็บบนโลกนี้มันมีอยู่มากมายก่ายกองนะครับ ซึ่งจะให้มาจำตัวเลขแบบนี้ หรือแม้กระทั่ง Instagram เอง ถ้าสมมติว่าเรามาใช้พวก DNS checker อย่างเงี้ย Instagram นะครับ instagram.com ใช่ไหมแล้วถ้าผมกด search ปุ๊บ จะเห็นว่า IP address แต่ละตัวแถวเนี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งๆที่ผมหา Instagram เนาะนี่เป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว Instagram ก็มี server อยู่ทั่วโลกครับแปลว่าเขาก็ไม่ได้มีแค่ server ตรงนี้ตัวเดียวเนาะอาจจะมีแบบเป็น10เป็นร้อยตัวทำให้คนที่ใช้งาน Instagram ไม่ต้องรอโหลดนานนะครับแล้วถ้าทำยังไงล่ะทำไงให้คนจำง่ายๆเนาะทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เลยมีคอนเซปต์ใหม่ที่เรียกว่า DNS หรือว่า Domain Name Server นะครับที่ใช้กับตัวการ resolve หรือว่าเป็นตัวค้นหาไอ้ตัวเลขเหล่าเนี้ยผ่านทางชื่อที่คนน่าจะจำได้มากขึ้นเนี่ยเช่น instagram.com นะครับหมายความว่าแทนที่ผมจะเข้าด้วยตัวเลขตัวนี้ใช่ไหมผมก็จะเข้าผ่านชื่อตรงนี้แทนนะครับซึ่งชื่อตัวเนี้ยเราสามารถหาซื้อออนไลน์ได้เลยนะว่าแบบเอ้ยถ้าชื่อมันว่างอยู่ เราสามารถจะซื้อมาได้ก็จ่ายเป็นรายปีนะครับพอเรามี server มี IP address เพราะว่าต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเราอินเทอร์เน็ตมาต่อที่ตัวโดเมนเราแล้วเนี่ยคนก็จะสามารถเข้าจากภายนอกครับเข้ามาเสพคอนเทนต์ที่เราอัปโหลดขึ้นไปได้เนาะตัว consumer ก็จะยิงมาเช่นเฮ้ยขอรูปที่ของคนที่ผม follow อยู่ทั้งหมดหน่อยอะไรอย่างงี้ตัว server ก็จะส่งกลับไปให้นะครับแล้วตัว Instagram Server เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะให้คอนเทนต์ได้อย่างเดียวเนาะมันสามารถรับคอนเทนต์จาก Client ได้ด้วยนะครับก็คือการ process ข้อมูลต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดรูปใช่ไหมครับหรือว่าเป็นการกดไลค์เป็นการคอมเมนต์ทุกๆอย่างเหล่านี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ Client น่ะส่งมาว่าผมกดไลค์รูปนี้ครับผมขอคอมเมนต์รูปนี้หน่อยตัว Instagram Server เนี่ยก็ต้องไปประมวลผลไปทำอะไรนั่นนี่ให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นจริงๆแล้วก็ reflect กับบนหน้าแอปพลิเคชันของคนที่เล่นอยู่นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วฝั่ง server ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก 1 ส่งข้อมูลกลับไปให้ดูนะครับว่าเอ้ยอันนี้ข้อมูลสถานะล่าสุด 2 ก็คือรับข้อมูลเข้ามาไม่ว่าจะเป็น format ใดก็แล้วแต่เนาะซึ่งมันทำอยู่แค่นี้ครับโดยพื้นฐานเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นเรามาดูกันที่ฝั่ง client มั่งดีกว่าฝั่ง client คืออะไรฝั่ง client คือคนที่เสพคอนเทนต์ใช่ไหมครับหมายความว่าอุปกรณ์ชิ้นใดก็ตามหรือว่า Browser ของคุณอาจจะเป็นมือถือหรือว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ IoT device อะไรก็ได้ที่ request หาข้อมูลหรือว่าอยากจะได้คอนเทนต์อะไรบางอย่างจาก server นะครับไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามเขาก็จะขอผ่าน server ใช่ไหมตัว client เหล่านี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรนะครับมันอาจจะเป็น server อีกตัวหนึ่งก็ได้ยกตัวอย่างครับผมสมมุติผมมีเว็บนะครับเป็นเว็บกระบะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้เปิดร้านอาหารของผมเลยเนี่ยเป็นแบบว่า restaurant เป็น restaurant เว็บไซต์นะครับทีนี้คนที่เข้ามาอ่านคนที่เข้ามาเป็น client ของผมเนี่ยก็คือ user ทั่วไปที่อยากจะใช้ผ่านเว็บเนาะตัว client ผมอาจจะเป็นเว็บ Browser อย่างนี้ คนอาจจะใช้ Chrome คนอาจจะใช้ Safari เข้ามานะครับ ทีนี้เนี่ยเขาอาจจะได้คอนเทนต์กลับไปก็คือเป็นหน้าเว็บหรือว่าเป็น text อย่างที่ผมบอกเว็บมันก็คือแค่เป็น text ที่จัดเรียงในรูปแบบหนึ่งที่ Browser มันเข้าใจนะครับ โดยที่ตัวเว็บไซต์ผมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีระบบจองที่นั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าตัวเว็บของผมเนี่ยมีหน้าหนึ่งที่ให้สามารถให้ลูกค้าเนี่ยจองผ่านหน้าเว็บได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมอาจจะมี provider เจ้าหนึ่งนะครับที่ผมไปใช้หรือว่าผมไปเชื่อมต่อเนี่ยที่เป็นระบบจองเนาะแล้วผมอะไปขอให้เขาจองให้ผมอีกที แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาให้ user ว่าเฮ้ยการจองสำเร็จแล้วนะครับ คุณได้จองเวลานี้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอติดต่อณวันที่คุณเข้ามาทานได้เลยอะไรพวกนี้เนาะจะเห็นว่าถ้ามองในมุมเนี้ยมองในฝั่งนี้นะครับ เว็บของผมอะมันคือ client ด้วยใช่ป่ะแล้วก็ตัว booking server อะเป็นฝั่ง server ครับ แต่ถ้ามองกลับกันถ้ามองมุมเนี้ยสิ่งที่เป็น client คือ Browser ถูกไหมเพราะเขาใช้บริการเสพข้อมูลเนี่ยใช้คำว่าเสพข้อมูลกับให้ข้อมูลเนาะคนที่ดึงข้อมูลเนี่ยก็คือจะเป็น client เสมอ แปลว่าไม่ได้จำเป็นว่า server เนี่ยจะต้องเป็น server อย่างเดียวมันสามารถเรียกตัวอื่นต่อแล้วตัวเองอ่ะเป็น client ได้นะครับตัวนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญมากมันคือ perspective ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเนาะประมาณนี้ทีนี้เนี่ย client นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเว็บ Browser ก็ได้เนาะบางทีร้านอาหารผมอาจจะมีแอปก็ได้ใช่ไหมเป็น Mobile app เนาะผมอาจจะเพิ่ม client อีกตัวหนึ่งที่เป็น Mobile ซึ่งข้อแตกต่างของ Mobile App กับ Browser ครับ มันแค่โชว์ UI โชว์หน้าตาที่ออกมาหา User เนี่ย มันใช้คนละวิธีกัน ถ้าเป็น Browser เนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่า HTML ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น Mobile App เนี่ย มันไม่ได้อ่านข้อมูลแล้วจะออกมาเป็นหน้าจอ UI ได้ครับ มันใช้การดึงข้อมูลจากฝั่ง server แทนว่า ตอนนี้เนี่ย Booking ของผมหรือว่าร้านค้าร้านนี้มันเปิดตอนกี่โมงถูกไหมครับ มันใช้ Data ครับ แล้วเวลามันไปวาด UI เนี่ย มันก็เอา Data นั้นนะไปวาด UI ซึ่งจะเป็นคนละแบบกับ HTML เนาะ แต่ว่าใดก็ตามหลักการเดียวกันก็คือส่งข้อมูลนะครับเป็น HTML render ได้เลยบน Browser แต่ว่าถ้าเป็น Mobile app เนี่ยต้องส่งเป็นข้อมูลไป ซึ่งข้อมูลที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะที่แบบแพร่หลายสุดๆเลยก็คือเป็น JSON ครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่ format หน้าตาหน้าตาหนึ่งที่มนุษย์อ่านเข้าใจด้วย แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันก็อ่านเข้าใจด้วยนะครับ แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ย Mobile App กับเว็บ ถ้าเกิดมันเป็น client ที่ใช้ทำอะไรบางอย่างเนี่ย จริงๆแล้วมันมีหลักการเดียวกันแทบจะ 100%เลยครับผม จริงๆ แก่นของเว็บหรือว่า Mobile Application ที่ต้องมี Data จากเว็บ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าทำไมมันถึงดูเข้าถึงยากจังนะครับในยุคใหม่ในยุคหลังๆนี่เนาะคำตอบก็คือมันเป็นเรื่องของ user experience กับ business logic ครับ เพราะว่า interaction สมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การ submit form แล้วก็รอข้อมูลกลับมาเนาะแต่ว่ามันมีได้ไม่จำกัดรูปแบบเลยอะก็คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันดูเหมือนจะง่ายแล้วก็คือ ChatGPT นะครับถ้าเราดู UI ของ ChatGPT เนี่ยมันดูเหมือนจะง่ายเนาะเปิดมาหน้าหนึ่งมี input แค่อันเดียวนะครับแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ย business logic มากมายนะไม่ว่าจะเป็นหลังจากที่คุณกด enter ไปเนี่ยเขาต้องมีการ track token แล้วว่าคุณ input เข้าไปเท่าไหร่ ทีนี้โทเค็นคุณมันเกินจำนวนที่คุณใช้ได้หรือยัง หรือว่าคุณอยู่ free account เนี่ยเขาต้องเปลี่ยนโมเดลหรือยังนะครับ มันก็ต้องมีการเช็คตรงนั้นเกิดขึ้นใช่ไหมแถมยังต้องมี rate limit ด้วยว่าเอ้ยถ้าคุณใช้เกินแล้วมันต้องส่งไปที่โมเดลอีกตัวหนึ่งนะไม่ใช่เป็นโมเดลที่แพงที่สุด หรือว่าถ้าใช้เกินมากๆเนี่ยอาจจะต้องไม่ให้ตอบกลับมาเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนั้นน่ะเป็นอะไรที่มีอีกหลาย layer เลยที่ user เนี่ยไม่ได้เป็นไม่อาจจะไม่ได้เห็นความซับซ้อนเท่าไหร่ รวมถึงเรื่องของ UX นะครับที่อาจจะมีการทำ server side streaming เนาะ server sent event นะครับส่งมาที่ฝั่ง Browser เพราะว่าถ้าให้ user ทุกคนไปนั่งรอโมเดลมัน gen เนี่ยบางทีตอบมายาวๆ โอ้โห รอเป็นนาทีก็มีนะครับ แต่ว่าการทำให้ output มันออกมาได้ตั้งแต่แรกเนี่ยค่อยๆ ออกมาทีเรื่อยๆเนี่ยไม่ต้องไปรอทั้งหมดออกมาทีเดียวทำให้ user สามารถ interact หรือว่าทำงานกับอะไรพวกเนี้ยได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของการบอกซอสที่มาแล้วว่าเฮ้ย AI ไม่ได้มั่วขึ้นมานะมีซอสอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไงให้ user เห็นเหล่านั้น แต่ว่าไม่มาขวางทางการใช้งานที่แบบว่าจะใช้ output จาก AI นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่องของ UX นี่ยังไม่นับ Web3 นะที่ต้อง integrate กับ Blockchain ต่างๆ ที่มีความซับซ้อนของมันอีก แต่ว่าใดๆก็ตามครับ ไม่ว่าเว็บ 1 2 3 อะไรพวกเนี้ยแก่นของมันมีอยู่แค่นี้ก็คือเป็น Client Server Model เนาะซึ่ง logic ต่างๆ อยู่บน server เกือบทั้งหมด Mobile App กับตัว Web App เหมือนกันเลยแค่ส่งข้อมูลมาประมวลคนละแบบโชว์ UI คนละแบบแค่นั้นเองติดตามคอนเทนต์ Software Engineering จากช่อง TinoThamTech ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ และสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ Software Engineering Machine Learning AI หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะครับ สามารถถามไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะ เอาแบบ geek ๆเลยนะครับ ผมชอบมาก แล้วเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบให้ในคลิปถัดๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย